น้องแม่แมงหาง
วางแป๊บเดียวมดขึ้นแล้ว
หาเป็นแผลคือว่าน้องโดนแมวตัวใหญ่กัดนี่น้องไปทำแผลมาแล้วนะคะ
โดนแมวใหญ่แล้วเป็นหนองอ่ะ
เนี่ยเป็นหนอเลยค่ะน้องไปทำแผลมาแล้วนะคะ
ไอตัวสีเหลืองนั่นไง ตัวผู้สีเหลืองอะนะ
อ๋อเอ้ยเสือเหรอ
ไอเหลืองนั่นแหละไอเหลืองทองนั่นน่ะ
อ๋อเลยพ่อเอาตัวพ่อมาเนี่ย
นั่นแหละวันนั้นพอดีป้ามาโอ้มันไล่กวดจะช่วยมันอ่ะ
อ๋อค่ะ โอ้ย
ดีนะเราอยู่ตรงนี้อ่ะ น่าจะโดนอีก
น่านะคะเนี่ยตอนนี้ชอบไปแย่พ่อมันนะมันก็เลยเนาะ
อะไรนะเนี่ย
อันนี้ยังครัวอะไร
ฮะ
แบ่งกันกิน
กินข้าวกับมังเดียวกันนี่แท้ๆเลยจะมาแยกวงกันตอนนี้นะ
นั่นแหละแบ่งกันกินอย่าแย่งกัน
เออ
เนี่ยพี่น้องพ่อแม่เดียวกันมันขู่กันอีก
พอโดนขู่แล้วไม่เอาแล้วนะ
เนี่ยสาวสวยอยู่ตรงนี้นะคะสาวสวยน้องสุกี้ อันนี้ป้าเขามาจับใส่กรงเนี่ย ขู่เนี่ย อย่านะอย่านะอย่าเอามือออกเอามือออก นักเรียนนะ ไม่เหมือนเป็นนักเรียนนะ
โตแล้วไง
ไม่เหมยไม่เหมยอย่าขู่ยัง
โตแล้วไง
โอ้ย
ต้องให้กินคนละกระมังแล้ว
อย่าขู่น้องเขานะ เด็กขู่เนี่ย แบ่งให้น้องกินมากลูก อย่าขู่นะคะ
อีกตัวไม่มาแล้ว